สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเว็บที่มีชื่อว่า FreeBTC นะครับ ก็มันก็จะเป็นเว็บเคลม BTC ฟรีนะครับ ก็ให้เราสามารถเคลมได้ทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เว็บนี้ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นเว็บเว็บไซต์ฟรีนะครับ โดยที่ว่าโดยที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เออมันจะทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ เออเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนเงินที่ ผม ทำได้นะครับ ก็คือผมก็ทำเว็บนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ ผมก็เล่นของผมมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งเคมทั้ง betting นะครับ ก็คือการเหมือนการพนันเนี่ย ก็เล่นข้างในนี้ผมมีเงินผมก็ ผมเคลม BTC ได้ผมก็ลองเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เล่น แบบว่าจะ เอาเงินจำนวนเยอะนะครับ เอา BTC จำนวนเยอะนะครับ ตอนนี้ BTC นะครับก็ ราคาก็คิดว่าค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ ราคาก็แตะ ไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ลดปรับตัวลดลงมานะครับ เหลือที่ประมาณ เก้าแสน ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ ก็อันนี้มันก็จะเป็น เรทของต่างประเทศนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ในเว็บ Bitkub เนี่ยก็ ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน เก้าแสนห้า เก้าแสนหก นะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ายอดทั้งหมดที่ผมทำได้ในเมื่อก่อนเนี่ย มันก็เป็นจำนวนเงินไม่เยอะหรอกนะครับ ก็ประมาณสัก สองหมื่น หมื่นสองหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ผมมี BTC อยู่ตอนนี้นะครับ มันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าผมมีเงิน มี BTC จำนวนเนี่ย ผมจะมีรายได้เท่าไหร่ ก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ จากการทำฟรีทำอะไรมานะครับ โอเค เดี๋ยว เรา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ วิธีการเคลม BTC เนี่ย ทำยังไงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสมัครนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็ไปสมัครกันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะ ทำยังไงนะครับ ก็ส่วนใครที่สมัครแล้วนะครับ มันก็ จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หน้า หน้า หน้าแรกนะครับ หน้าที่เราจะสามารถกดโลได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า มันจะเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะมีตัวเลข Lucky Number กับ Payout นะครับ ก็พอเรากดโลไปเนี่ย มันก็จะสุ่มตัวเลขให้เรานะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึง หมื่น นะครับ ตั้งแต่เลขศูนย์จนถึง หมื่น นะครับ เราก็จะได้ตาม rate Payout ของเขาที่เขาจะให้เรานะครับ ว่าเราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่อันแรกเลยดีกว่านะครับ ก็คือเป็น rate แรกนะครับ ตั้งแต่ศูนย์จนถึง เก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หก นะครับ ไม่รู้ว่าศูนย์กี่ตัวนะครับ แต่ก็มันก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะถ้านับจากด้านหลังมาเนี่ย มันก็จะเป็นหลักหน่วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกดโลแล้วได้ตัวเลขอยู่ในเกณฑ์เนี่ยตั้งแต่ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก จนถึง เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เพื่อนๆก็จะได้อยู่ในของหลักสิบก็เท่ากับว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสี่ นะครับ มันก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย ก็จะได้เยอะขึ้นมาอีก ก็จะมาเป็น เป็นหลักร้อยนะครับ ผมนับจากข้างหลังมา ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย ก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นหลักพันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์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 หกสี่หนึ่งเจ็ด นะครับ มันก็จะเยอะขึ้นหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าใครโชคดีนะครับ ที่ว่า กดโลแล้วเนี่ย อยู่ใน เอ่อ อยู่ในเลขระหว่าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็จะได้ ก็ได้ ก็จะได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่โชคดีจริงๆนะครับ ได้เลข หนึ่งศูนย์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  นะครับ ก็คือ หมื่น เนี่ย ก็จะได้เยอะ เยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบดู ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าแปลงค่าเป็นเงินบาทแล้วเนี่ย มันจะได้เป็นทั้งหมดกี่บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโชคดีได้เลขนี้นะครับ โอเค โอ้โห ก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณ หกพัน น่าจะประมาณสัก หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย นะครับ ก็ใน rate ของบิต บิต Bitkub นะครับ แต่ถ้าเป็น rate ของเว็บนี้มันก็จะต่ำ ต่ำลงมาหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าจะหมุนอะไรยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการแก้ captcha ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้านี้นะครับ ก็มันก็จะบอกว่า I am not a robot นะครับ ให้เราติ๊กไปเลย อ่ะ มันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดบางคน ถ้ามันไม่ได้เป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นตารางเป็นช่องแล้วมีรูปมานะครับ ให้เราเลือกรูปภาพนะครับ ตามที่เขาบอกไว้นะครับ อย่างเช่นให้รูปเลือก เลือกรูป เอ่อ อะไรอะ ต้นปาล์ม รถยนต์ รถจักรยาน ทางม้าลาย ไฟจราจร อะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกตามที่โปรแกรมมันบอกไว้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้เองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมากดโลเลยดีกว่านะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆอวยพรให้ผมแล้วกันว่าผมจะได้เลขอะไรนะครับผม ไปกันเลย โอเคนะครับ ผมก็ได้เลข ศูนย์ แปดศูนย์สองเก้า นะครับ ก็ได้มา ศูนย์จุดศูนย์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 หก BTC นะครับ ก็ ก็เป็นลำดับแรกนี้นะครับ ก็จะได้ตรงนี้นะครับ น้อยมาก อ่ะ ครั้งต่อไปนะครับ ที่เราจะสามารถกดเคลมได้กดโลได้เนี่ย ก็ต้องรอถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถกดหมุนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเวลาว่างหรือไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็มากดหมุนได้ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าว่าในโปรไฟล์ของเราเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นคอมอยู่ว่างๆก็เปิดอันนี้ค้างไว้ก็ได้นะครับ มันก็จะมีเวลาอยู่ด้านบนให้เราดูนะครับ ว่าเวลามันก็จะนับถอยหลังนะครับ ตรงหัวเว็บไซต์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่โปรไฟล์กันดีกว่านะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ตรงคำว่า more นะครับ แล้วเลือกคำว่าโปรไฟล์นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือการเปลี่ยน address ที่อยู่ BTC ของเรานะครับ แต่นี้มันไม่ใช่ของผมอะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ แล้วเราจะเอาบัญชี address BTC ของเราเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไร เลขบัญชีกระเป๋า Bitcoin ของเราเนี่ยมาจากไหนนะครับ ก็มาจากเว็บ Bitkub นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอสอนวิธีการสมัครวิธีการทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในคลิปวิดีโออยู่ในช่องของผมอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตเข้าไปในบัญชี Bitkub ของผมก่อนนะครับ อ่า หน้าตา Bitkub นะครับ ถ้าเราเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็ผมก็ได้ทำการยืนยันตัวตนยืนยันบัญชีเปิดการใช้งาน ทู เอฟ เอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะไปเอา บัญชี Bitcoin กระเป๋า Bitcoin ของเราได้ยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่รูปกระเป๋าตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เงินของฉันนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น เหรียญมากมายนะครับ อยู่ในกระเป๋าของเรานะครับ ก็จะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีอะไรมันก็จะเป็น ศูนย์ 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 หมดเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็มีเหรียญ เก็บไว้บ้างเล็กน้อยนะครับอ่ะเราก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ Bitcoin นะครับคำว่า Bitcoin รูปสี เหลืองๆของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า ฝากเหรียญนะครับ อ่า พอเรามาที่คำว่าฝากเหรียญนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่า BTC address นะครับ ก็ให้เรา copy ตรงนี้ไปนะครับ ก็เวลา copy ก็ดูดีๆนะครับ ว่าเรา copy เกินหรือเปล่านะครับ มันก็จะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ด้านหลังมันอาจจะทำให้ผิดพลาดได้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ดีกว่านะครับคำว่าคัดลอกนะครับ พอเรากดคัดลอกเสร็จปุ๊บ เราก็กลับมาที่ ตัว ตัวฟรี Bitcoin นะครับ เว็บฟรี Bitcoin ของเราให้เรามา แก้ตรงนี้นะครับ ให้ลบออก แล้วก็วางบัญชี Bitcoin ของเราไปนะครับ แล้วเราก็ ใส่ password ที่เรา ตั้งไว้นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วเราก็กด change ตรงนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าเขาได้ ส่งอีเมล ไปที่เมล ของเรานะครับ ให้เราทำการยืนยันให้เราทำการ confirm นะครับว่า เมลเนี่ยเป็นของเราแล้วเราได้ เปลี่ยนบัญชี Bitcoin ของเราจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าคนอื่นรู้รหัส ในการเข้าเว็บฟรี Bitcoin ของเราเนี่ยก็จะมาโอนเงิน ของเราไปได้นะครับ ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของเว็บนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไป เช็คดูอีเมลก่อนนะครับ ก็ดู ตรงนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่า confirm link นะครับ change Bitcoin BTC Bitcoin address นะครับ ของที่เว็บ free bitco dot in นะครับ ให้เราเข้ามาเลยนะครับ ให้เราติ๊ก เขาก็จะบอกว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็น บัญชีนี้ใช่ไหม ให้เรากด confirm ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด confirm ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนบัญชี Bitcoin ของเรานะครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับว่ามันจะเปลี่ยนให้หรือเปล่า ของผมก็ได้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ให้เพื่อนๆเช็คดูให้ดีนะครับ ว่ามีช่องว่างมีอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการฝากเงินเข้าถอนเงินออกดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ ส่วนวิธีการฝากเงินเนี่ยก็ให้กดคำว่า deposit นะครับ มันก็จะแปลว่าฝากนะครับ ส่วน withdraw เนี่ยมันก็จะแปลว่าถอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝากเงินมาในนี้นะครับ ก็เขาก็จะมีเนี่ยเลขบัญชี Bitcoin ของเขานะครับ เพื่อนๆ อย่าโอนผิดนะครับ อย่าไปโอนเหรียญอื่นเข้ามาในเลขบัญชี address อันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราสูญเงินไปเลย ตอนนี้ก็เป็นวิธีการฝากนะครับ ก็เปลี่ยนไปนะครับ แล้วมาดูการวิธีการถอนเงินดีกว่านะครับ วิธีการถอนมันก็จะมีอยู่ สาม แบบนะครับ มันก็จะมีแบบ auto slow แล้วก็ instant นะครับ ก็คือรวดเร็วเลย instant ก็คือใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีได้นะ เพราะเดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับ อ่ะ ดูตรงนี้นะครับ your Bitcoin address นะครับ ก็เป็นของเราหรือเปล่านะครับ ก็เช็คดูให้ดีนะครับ สำหรับใครที่จะถอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ ส่วนค่าธรรมเนียมในการการที่ว่าเราตั้ง auto withdraw เนี่ย ตั้ง auto ถอนเงินไปที่นี้นะครับ ที่บัญชี address ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 สองหกสองสี่ นะครับ ก็คือว่าเขาจะถอนเงินให้เราทุกวันอาทิตย์นะครับ อ่า ส่วนขั้นต่ำในการถอนนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ก็ถ้านับจากข้างหลังมาก็ประมาณ เขาเรียกอะไร สามหมื่น นะครับ ประมาณตรงนี้ ส่วน slow นะครับ มันก็จะใช้เวลา slow เนี่ยก็คือเรากดถอนตอนไหนก็ได้นะครับ Enter withdraw amount ถ้าเราต้องการถอนเท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับ สมมติ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า ส่วนค่าธรรมเนียมก็จะคล้ายกับออโต้นะครับ ก็ถือว่าเหมือนกันเลยแหละ ในการถอนนะครับ ก็เวลาถอนปุ๊บเราก็จะต้องใช้เงิน BTC ใช้เหรียญ BTC ของเราอยู่ที่เนี่ย สมมุติว่าผมต้องการที่จะถอน BTC อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ระบบก็จะตัดออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหกสองสี่ นะครับ ก็คือตัวข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ในการถอนเราก็ ใส่บัญชี Bitcoin ของเราไปนะครับ Use Profile Address นะครับ ก็จะเป็นเลขกระเป๋าของเรานะครับ แล้วกดถอนได้เลย ส่วนการถอนแบบ Instant นะครับ ก็คือการถอนแบบรวดเร็วทันใจเลยสำหรับใครที่ไม่อยากจะรอนะครับ ไม่อยากจะรอนานนะครับ เป็นห่วงว่าเงินของเราจะเดินทางมาถึงเมื่อไหร่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เขาเคลมไว้ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ fifteen minutes นะครับ ตรงนี้ ก็ค่าธรรมเนียมก็จะสูงหน่อยนะครับ ถือว่าสูงมากเลยแหละ ถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะถอนนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรหลักหมื่นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ Bitkub กันดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีเงินหรือว่าใครอยากจะเก็งกำไร Bitcoin นะครับ ก็ให้มาซื้อไว้เลยก็ได้นะครับ ก็ดูช่วงเวลาดูเลือกเขาเรียกว่าอะไรอะ การเข้าหน่อยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่ห้านะครับ วันนี้วันที่ห้า เราก็มาดูตรงนี้ เดี๋ยวผมปรับขออนุญาตปรับดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ปรับดูกราฟนิดนึงนะครับ วันที่ห้า ตรงนี้วันที่ห้านะครับเพื่อนๆ วันที่ห้านะครับ BTC ปรับ โอ้ ก่อนวันที่ห้านะครับ BTC ปรับตัวลงมาเหลือที่ประมาณ เก้าแสน นะครับ ก็ถือว่าเหมือนว่าเจ้าเจ้าเทละ เพราะว่าทำทำนิวหายได้นะครับ อยู่ที่หนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าหมื่นบาท แล้วก็เทกลับลงมาเหลือที่ประมาณ อ่า แปดแสนห้า ได้นะครับ แล้วก็ดีดตัวกลับไปแกว่งอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้า เก้าแสนหก อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าแสนห้า เจ็ดพัน นะครับ ก็ยังเป็นราคาที่สูงอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเทรดหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองดูกราฟย้อนกลับหลังไปก็ได้นะครับ ว่าในช่วงต้นปีเนี่ยมันราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มันอยู่ที่เท่าไหร่เองอะ สองแสน นะครับ ในช่วงมีนาเมษาอยู่ที่ แสนห้า แสนหก เอง ในช่วงเวลาปีเดียวนะครับ ราคามันก็ดีดตัวขึ้นมาเป็นร้อยเท่าเลยอะ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับ ก็สมัครไว้นะครับ Bitkub ตรงนี้นะครับ ก็มีประโยชน์ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าเราจะไปเคลมเหรียญที่เว็บไหนหรืออะไรยังไง หรือว่าใครจะส่ง BTC Bitcoin มาให้เราเนี่ย เราก็จะมีบัญชี Bitcoin ของเราอยู่แล้วนะครับ เราก็ ไม่จำเป็นจะต้องไปสมัครที่อื่นหรือไปหาที่อื่นนะครับ เพราะว่าเว็บ Bitkub เองเนี่ยก็รองรับหลายๆเหรียญอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ ก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะแบบอินเตอร์หน่อยเล่นเว็บนอกอะไรอย่างนี้ ผมก็มีเว็บอีกเว็บหนึ่งที่อยากจะแนะนำ นั่นก็คือเว็บ Binance นะครับ เพื่อนๆก็ไปสมัครได้นะครับ ผมก็มีวิธีการสมัครวิธีการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ภายในช่องนะครับ ผมก็ขอลา เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยืดเยื้อจนเกินไปนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำวิธีการขุด Bitcoin นะครับ โดยที่ว่าเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันสามารถขุด Bitcoin ได้นะครับ โดยที่ว่าเราใช้เบราว์เซอร์นะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ไม่ค่อยที่จะหนักเครื่องเท่าไหร่ เราเล่นเว็บไปเรา ทำงานไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดขุด Bitcoin ได้ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะได้ทำคลิปวิดีโอดีๆ คลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับ